โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานอะไรนะ
I have no idea.
<laughs> โอเค เรามาแรนดอมสถานที่นะครับ ในหาดใหญ่ ตอนนี้เรา drop อยู่ที่ สถานที่หนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจมันเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานแคบๆ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันอ่านว่าอะไร มันเขียนชื่ออยู่ มอไซค์เข้าได้มั้ง แต่รถยนต์เนี่ยไม่ได้แน่นอน เห็นปะ สะพานท่าหลวงนะครับ นี่เลยป้าย ข้างๆก็จะมี ที่เดินเนาะ มาเราพร้อมจะไปข้างหน้ากันยัง
Let's go.
โอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้ากันนะฮะ มันโคลงเคลงนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงคือไม่ค่อยไว้ใจสะพานเก่าๆโอเคจุดนี้น่าจะโอเคนะ ถ้าจะให้ดูรอบๆมันสวยอยู่ โอเคเดี๋ยวงานต่อไปจะเป็น งานภาพละ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวาร์ปไปที่ต่อไปเลย ตอนนี้ พวกเราก็อยู่ที่ สระมรกตแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าต้องจ่ายตังค์ไหม โอเค ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ จริงๆถ่ายรูปกันมาสักพักแล้วแหละ แต่มุมนี้ยังไม่เคยไป ปึ๊บ มันเหมือน อารมณ์เหมือนแพ ก็ คือไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น มอสหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันขึ้นมาใต้น้ำนะครับ เนี่ย ดูสวยอ่ะ ดูลึกลับดี รอบๆ โอเค โอเคครับสระมรกตบางกล่ำ นะครับ มาตำกันได้
อะไรก็ตำกันได้ ตำซั่วตำแหลกตำ
เดี๋ยวจะ move on จากตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะไป อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นที่ไหน แววแววมาว่าจะเป็น SeaVerse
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 แต่ข้างหลังนี่ป่าโกงกางปะวะ
เออ ต้นเสม็ด
โอเค Let's do it. กล้องหลังน่าจะชัดกว่า
Not bad at all, I mean,
Yeah.
so beautiful here, I mean.
Head south. Then, turn left.
ถ่ายยังวะ อ๋อ ถ่ายอยู่
Turn left.
Alright. หวังว่าเจ้า GPS จะไม่พาเราหลงนะ เหี้ยอะไรเนี่ย ถนนทำไม่เสร็จอ่ะ เอื้อ เอื้อ เอื้ออา อา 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 ไม่เล่นแล้วกู ยิ่งดูไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว รอบที่แล้วเราถ่ายให้เห็นสีหน้าของคน ขับ
Turn right.
ไปรอบนึงแล้ว เลี้ยวขวา รอบนี้อีกรอบ นี่คือสีหน้าของคนขับ
We don't know where we are, eh? Might get some bearings.
โอ้
Here we go.
ตรงปะเนี่ย
ตรงนะเพื่อน
ว้า
Let's get out of the fucking car.
Good job.
พูดมาเลยวะ
เออ โดนเก็บเยอะว่ะ
ไปช่วยได้ก็ช่วยนั่นอ่ะ
เหี้ยพังแล้ว
จริงเหรอ
ไม่พูดเล่นโอเค ของกินเยอะเลย เฮ้ย มาดูเพื่อนผมจะลงแล้วนะ โอ้ เป็นไงสบายไหม ไม่ค่อยมีแสงว่ะ งอ ลมแรงมากเลยอะ ถ้าทุกท่านสงสัยว่าเสียงอะไรนะครับ มันไม่ใช่เสียงเป็ดแน่นอน มันคือ สภาพ โอเค แสบตาละ มาถ่ายรูป Nice view. โอ้ย เป็นหัวว่ะ ลมแรง
We make it to the top and then we can see the overall of
มากเลย Yeah,
this place.
look at that.
Pan down.
สวยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะส่งต่อกล้องนะครับ เราไม่ได้แตะอาหารอะไรเลยนะครับตอนนี้ Say goodbye ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำ
I'm not sure if it's open.
ตลาดน้ำเหรอ
Might find something to drink first.
Sure.
Shall we?
ใช่คอแห้งหมดแล้ว ตอนนี้เราอยู่วัดคลองแหนะครับ คือแถวเนี้ยจะเป็นที่จอดรถหมดเลย ใครที่จะเข้ามาก็ต้องจ่ายตังค์นะครับ 20 บาท อ๋อ Yeah.
Very classic, 20 baht.
นานๆทีจะได้มาถ่ายที่นี่ เออ นี่เห็นไหม
Good morning, guys.
ดูด่ะ ชัดกว่าของผมเลย
Where are we?
ตลาดน้ำคลองแหนะครับ
ตลาดน้ำคลองแห
แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะอยู่ณตอนนี้เนาะวัดคลองแหนะครับ
Here we go. First time here.
อ๋อ โอเค ตรงนี้มันตันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น โอ้ย เหมือนตลาดนัดเลย
You might come across to a student selling something here.
Yeah.
Shall we go slowly?
Yeah.
Shall we go quite slow?
โอ้
Soak up with the
ไม่ไหวแล้ว เอาน้ำส้มขวดหนึ่งครับ อ๋อ เอาสักขวดไหม
Thank you.
สแกนจ่ายได้ไหมครับ โอเค 2 ขวด
It's on you, isn't it?
7ซอนมี
Need to pay.
ตรงนี้มีที่กว้างเลยอ่ะ
พลังสะอาด แรงปกป้อง 100%ในจังหวะเดียวกัน บางจากไฮพรีเมียม
โอเค
ไม่เห็น
เอาละไปกันต่อ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางเข้าแล้วนะครับ ทางนี้ เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำนี้นะครับ 25 บาท
ครับขอให้มีความสุขนะครับจะได้ถอยกันแล้ววันนี้ขอให้มี
เอาละครับ
But mine is longer than, but you is fatter.
ไอ้ยา โดนแซวซะแล้ว เท่าไหร่นี่เพื่อน 20 บาท 20 บาท หากใครสงสัยว่าดนตรีมันมาจากไหนนะครับ ตรงนู้น มีเวทีอยู่นะ ขอกินก่อน
สวัสดีพี่น้องนะครับที่มาเที่ยวนะครับ
โอเค ดึกๆคนก็จะเยอะหน่อย แต่ว่า ไม่รู้ว่า มันปิดกี่โมงเนี่ยดิ อีกสักพักเราก็จะกลับกันแล้วนะฮะ ดึกๆก็คนจะเยอะหน่อยนะครับ
Get the fuck.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผม รับมือถือก่อน